เราจะทำว่าวแบบที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ทำไร อ่า ทำอะไรนะนั่น
จะชักว่าวจะชักว่าว
แน่แน่
เนี่ย
ดูเด็กเลย
จะเอาไม้ไผ่
โอ้โห
จะเอาไม้ไผ่จะเอาไปทำว่าวจะเอาไปชักว่าว
ใจเลย อ๋อทำว่าวเหรอ
เออใช่ใช่
ตกใจเลยเหมือนทำอะไรอ่ะ เออคิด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 ลึกเลยเราอ่ะทะลึ่ง
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เออคิดอะไรเปล่าคิดอะไรเปล่า
แล้วคิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะครับผม โอเคนะครับผม ก็สวัสดีพี่น้องปองไปสุผู้สุคนนะครับผมวันนี้อยู่กับ พวกเราอีกแล้วนะครับกับช่อง Double D
ดีนะครับผม โอเคนะครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับคลิปนี้แล้วก็เราก็พักการแกล้งสักพักหนึ่งนะครับเราจะมาชักว่าวเอ้ยทำว่าวนะครับ ใช่นี่มันเป็นฤดูของมันนะฮะ แล้วก็นี่เราก็มาอยู่ใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้ไผ่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาตัดกับมือนะครับเอ้ยใช่เหรอ ไม่ใช่นะครับเราก็ต้องมีพร้าแล้วมีดอะไรสักอย่างนะฮะ ทำไงไม่มีวะ
แบบไหนอ่ะ
เดี๋ยวขอขอจากธรรมชาติธรรมชาติเขาคงมีให้เรานะฮะ
ต้องต้องอธิษฐานก่อนไหม เดี๋ยวอธิษฐาน
ทำพลังก่อนนะครับ
ใช้พลังใช้พลัง
มีดว่าจงมา สองสองด้ามนะฮะ จงมานะฮะภายใน สองวิแล้วกันนะฮะ อ่ะ อ่าอันเน่มาแล้วนะครับ
โอ้โห
โคตรสวยเลยนะครับโอ้อันนี้มันเป็นหัวมันเหลี่ยมแหลมนะ เบี้ยวแล้วครับผมไม่เป็นไรก็ถือว่าดีแล้วที่มีให้นะฮะ ครับแล้วก็เราก็จะมาตัดไม้ไผ่นะครับเราก็จะตัดที่แบบเอาแก่ๆนะครับเราจะไม่เอาหนุ่มเอาเด็กๆนะเราจะเอาแบบแก่ๆวัยรุ่นนะฮะเออ เพื่อเวลาทำว่าวมันจะได้ทนทานนานอะไรประมาณนี้นะฮะ
โอเคทุกคน ก่อนไปนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้พวกผมเนี่ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมงั้นเราไปเริ่มตัดไม้ไผ่กันเลยครับโอเคไปกันเลย let's go
โอเคนะครับ เราไม่ทำว่าวแบบธรรมดานะเราจะทำว่าวแบบที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ว่าวที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับจะเป็นยังไง มารอดูก็รอทำนะฮะ
Nope.
โอเคนะครับ เราก็ได้ไม้ไผ่เรียบร้อยแล้วครับสามต้นนะครับผม สามต้นนี่ไม่รู้ว่าจะพอกับว่าวที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ใหญ่เท่าไหนวะ
ที่สุดในโลกครับประมาณ เท่าใหญ่ที่สุดที่ผมเคยดูมาแล้วกันนะครับและเราก็ได้สูญเสีย เลือด นะครับแล้วก็ผิวพรรณที่ดีนะฮะ
เออ
หมดเลยครับนี่ได้เลือดแล้วครับ
หมดเลยครับ ได้รอยขีดข่วนมาที่เรียบร้อย
นะครับเราทำเพื่อให้ทุกคนได้ดูนะครับได้ชมคนที่ไม่ไม่เคยทำขั้นตอนการทำหรือว่าไม่รู้จักการทำว่ากว่าจะเป็นว่าวทีละ ว่าวทีละตัว ทีละอะไรวะว่าวทีละทีละว่าวเนี่ยมันยากขนาดไหนนะฮะมันต้องใช้ขั้นตอนอะไรนะครับนี่เราก็ได้เราก็จะไป เขาเรียกว่าไปปอกนะครับทำเป็นเล็กๆนะครับประมาณนี้แล้วก็ไปทำนะฮะ
โอเค
ก็ชมกันเลยนะฮะโอเคนะไปกันเลยครับ ไม้ไผ่ก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย กูพยายามมามากพอจนตอนนี้กูเหนื่อยล้ากูเดินเดินมามาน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 า ไป โอเคนะครับ แล้วนี่มันถึงขั้นตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะครับ แต่นี่เราก็จะปอกไม้ไผ่นะฮะแล้วก็จะจะหั่นเป็นไม่ใช่หั่น จะปอกให้มันเป็นเล็กๆนะครับ ประมาณนี้ประมาณเท่านี้นะตรงนี้ นะฮะแล้วก็เราก็จะไปเขาเรียกอะไรไม่รู้ ก็เขาเรียกว่าทำว่าวนั่นแหละครับ ครับ แล้วก็มาเริ่มปอกกันเลยดีกว่าครับ
โอเคนะครับผม สวัสดีวันที่สองนะครับ ของการทำว่าวนะครับผม นี่ก็
ทำ โครงสร้างเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอเอากระดาษมาแปะแล้วพร้อมขึ้นเลยนะฮะ
เนี่ย
เดียวแล้วครับ
ตั้งแต่เมื่อวานเลยยังยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับดู อือหือตัวนี้ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ทั้งเหนียวทั้งเหนอะหนะหมดแล้วครับผมโอ้โห
เราตั้งใจเพื่อทุกคนมากๆนะครับ
ใช่โอ้โห คลิปเนี้ยลงทุนมากนะครับ ลงทุนไม่ได้อาบน้ำ
จริงจังครับ
เออโอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการแปะกระดาษนะครับ แปะกระดาษ แปะกระดาษว่าวเนี่ยครับ อีกไม่ช้าเราก็จะได้ชักว่าวแล้วนะครับผม รอติดตามนะครับผม โอเค ไปกัน โอเคนะครับผม หลังจากที่เราได้อดหลับอดนอนไปประมาณหนึ่งคืนนะครับผม โอ้โห ว่าวเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เนี่ยจะได้ถึงเวลาจะชักว่าวแล้วนะครับผม เป็นไงบ้าง
เหนื่อยครับ นี่เราเราตั้งใจทำเพื่อทุกคนมากนะครับ นี่เป็นคลิปที่ลงทุนงบเยอะแล้วก็แรงเยอะด้วยนะครับ ใช้เวลาเยอะด้วยนะฮะลงทุนที่สุดที่เคยทำคลิปที่ผ่านมานะ เป็นคลิปนี้แหละที่ลงทุนแบบที่สุดเลยนะครับ คลิปคลิปนี้
อาบ
ตั้งใจทำเพื่อทุกคนมากครับ
อาบ อาบน้ำหรือยังนี่
ยังเลยครับสองวันแล้ว
สองวันแล้ว โอ้โห
ไม่ทันเลยครับไม่มีเวลาเลย
โอ้ ดูนะครับ ไม่ได้นอนมาหนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มๆเลยนะครับผม
โอ้โคตร
ลงทุนมากครับ เพื่อทุกคนนะครับ เพื่อคนดูนะครับผม ดูนะครับ ว่าวนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ใหญ่ก็ใหญ่พอสมควรนะครับผม โอเค
กดไลค์ก่อนนะครับ ก่อนจะไปดูว่าว่าวจะขึ้นหรือว่าจะร่วงนะครับ
เออใช่ครับผม
กดไลค์กดติดตามให้ก่อนนะครับ
กระทืบไลค์กันรัวๆเลยนะครับผม เพื่อเห็นแก่ดวงตาของพวกเราสองคนด้วยนะครับผม
ใช่ครับ เหมือนคน
ดู เออ ไม่เสพก็ขายนะครับผม
ไม่เจอขาย
โอเค ไม่รอช้าดีกว่า เราไปดูการชักว่าวของพวกเรากันนะครับผม โอเคนะครับผม ไปกันเลย Let's go เอาละครับ ตอนนี้เนี่ย เราก็มีพวกเด็กกระโปรงทั้งหลายครับ มาช่วยจับว่าวกันนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะไปชักว่าวกันนะครับ เราไปหาสถานที่ที่ เอ่อกว้างๆหน่อยนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไป ที่ ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้นะครับผม โดยมีพวกเด็กกระโปรง สี่คนนำทางเราไปนะครับผม ตอนนี้พวกเด็กกระโปรงไม่ได้ไปเรียนด้วยนะครับผมหนีเรียนมาเพื่อจะไปชักว่าวกันนะครับผม อ๋อดูนะครับผม แต่ละคนเนี่ย สงสัยจะชอบการชักว่าวมากเลยนะครับผม อ่าฮะพร้อมพร้อมพร้อม พร้อมพร้อมพร้อม
Dua, tiga.
เป็นไงครับเป็นไง
เละครับ
รอดหรือว่าร่วงครับ
นะครับ
โอ้โห นี่ก็คือบาดแผลนะครับ โอเคทุกคน ขออีกทีหนึ่งนะครับผม เมื่อกี้เนี่ย ร่วงเดี๋ยวเดี๋ยวขอ จะลองขึ้นอีกทีหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่งสอง tiga
Satu, dua, tiga. Tiga.
Tiga.
Bila mulai itu gila abang wah.
โอ้ไม่ไหวครับ
โอ้อีกทีนึงครับอีกทีนึงมันยังไม่เละฮะต้องให้มันเละก่อนฮะ
เอาละครับทุกคน เดี๋ยวเรา จะลองครั้งที่สามนะครับ ดูว่า เอาให้มันพังไปเลยนะครับไม่พังเนี่ยเราไม่หยุดนะครับ
วางมันมันเนาะ
อ่าเป็นไงพวกเด็กกระโปรงทั้งหลาย ฮะ ไหวไหวไหมไหวไหม
Why?
ไหวไหม
Why?
จะไปจะไปจะไปไปเข้ากล้องหน่อยไป
ไหวเหรอ ฮะ อ่านี่สไปว่าไงสไป
ไม่เยอะ
พวกเด็กกระโปรงนะครับผมเนี่ย
Why?
ดูครับว่าวใหญ่กว่ากว่าคนถือว่าวเองนะครับผม โอเคเรามาลองครั้งที่สามดูนะครับโอเคทุกคน ครั้งที่สามนะครับมาพร้อม พร้อมไหมเด็กกระโปรง
One,
มามาไหน
two, three,
อ่ะไปไปไป
three.
อ่ะไปไปไป
Ayo, ayo, ayo.
ยาวยาวโอ้
ตอนนี้ก็
เฮ้ยมามามาเด็กกระโปรงมาอยู่นี่มามามา
ให้เด็กกระโปรงมาขึ้นนะครับ ให้เด็กกระโปรงมาขึ้น
มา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 
ให้ชักว่าวแทนนะครับ ตอนนี้ก็เด็กกระปุก ทั้งสาม ชักว่าว
มามามา
สลับกันนะครับโอ้โห
มามามาอยู่ด้วยกันมา
ยังชอบ
ไหวไหม
ว้าย
ไหวไหม
ว้าย
ว้าย
ไหว
ว้าย
ครั้งที่สี่ หนึ่ง สองสามไป เป็นไง
ตุ้ย
ยังมีครั้งที่ห้าอีกไหม
พอแล้วเละแล้ว เล่นไม่ได้แล้ว
สงสัยอากาศร้อนนะครับ กำเริบแล้วครับโรคโรคเก่ากำเริบนะครับ อากาศร้อนๆเนี่ย
เป็นไงกันบ้างครับกับ คลิป
ชักว่าว
ชักว่าวของเราครับชักไม่ได้ครับไม่มีแรงเราไม่ขึ้น
ตุ้ย
โอ้โห
เราไม่แข็งแรง
ถือว่าวันนี้สนุกมากเลยครับ
ครับ
เป็นไงเป็นไงเด็กกระโปรงสนุกไหม
สนุกไหม
สนุกโอ้นี่นะ
สนุกอยู่ดีที่เสียบเสียบแม่งนะ เออเป็นไงบ้างพูดพูดพูดให้กับกล้องว่าคนดูเป็นไงบ้างว่าสนุกไหม
อ่า
การเล่นว่าวสนุกไหม
บอกคนดูบอกคนดูเลย
สนุกมากครับ
เออได้วิ่งไหมได้วิ่งไหม วิ่งโอ้โห
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
ล่า
บอกดิ
กดติดตาม
กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้พวกพี่ด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ใครที่อยากให้พวกเราทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์ ใต้คลิปนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะ เอาคอมเมนต์เนี่ยมา มาทำคลิปต่อไปนะครับผม
ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ลาไปก่อนพี่น้องปองไป บ๊ายบาย
คนครับคือผมตั้งใจทำมากครับ ต้องขอบคุณทุกคนครับที่ ตามช่องเรานะครับ อย่าลืม คอมเมนต์นะครับว่าเป็นยังไงบ้างคลิปของเราครับผม
Double D ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่อง Double D
美丽的栀子花，那是最喜欢画的她，她的样子仿佛在眼前划过。往事难回首，错过的爱覆水难收，栀子花的思念，几夜能。